สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ บริเวณนี้ค่อนข้างจะ รกทึบแล้วก็ร่มครึ้มไปด้วย แมกไม้ใหญ่ อันนี้คือต้นสแกเครือครับ หรือว่าสแกป่า เป็นไม้ กึ่งต้นกึ่งเลื้อย หรือว่าไม้รอเลื้อย ใบก็จะมีลักษณะคล้ายๆสแกนาสแกบ้านสแกทุ่งครับ อันนี้ถ้าเขาอยู่เดียวๆเขาจะเป็น ไม้ยืนต้น ถ้าเขาอยู่ในหมู่ไม้อื่นๆนะเขาจะเป็นไม้เลื้อย จะมีมือมีหนวดที่ปลายกิ่งเกาะอาศัยไม้อื่น ต้นเขาก็จะมีความแปลกครับ ต้นเขาจะ ส่วนมากที่เห็นนะครับก็จะมีมีตุ่มนะครับ จะเป็นไม้ที่มีปุ่มมีปมเยอะมากครับ สแกเครือ ซึ่งต่างต่างจากสแกวันนะครับ คนละชนิดกัน นี่เป็นลักษณะของใบครับ ก็จะเหมือนกับใบสแกสแกนาสแก ทุ่ง ส่วนกระเถาอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรหมากอีโกย ใบและลูกก็หลุดร่วงไปหมดแล้ว ครับก็นำมาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นไม้ป่าไม้ ได้ดูได้ชมกันครับ สแกเครือ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ